เป็นตัวแม่ ตัวตัวพ่อตกอะไรกันไม่ได้
โบ รอด้วย ไปห้องดนตรีปะ
อืมกำลังจะไปน่ะ
ไปด้วยดิ
หนึ่งช่วงเนี้ยพลอยเป็นอะไรอ่ะเราเห็นพลอยดูซึมๆมีใครแกล้งอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไอซานนะดินิสัยไม่ดีมันไปพูดไม่ดีใส่พลอยอ่ะ มันบอกให้พลอยอะถอนตัวออกจากวงไป
จริงปะเนี่ย
จริง
แย่ว่ะ
จริง
งั้นเราไปหาพลอยก่อนนะ
อุ้ยครูไลน์มาพอดีเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันฝากพลอยด้วยนะ
โอเคบาย
บอกอายได้บ่ว่าเจ็บ เจ็บมองใด เป็นหยังน้ำตาคือไหล ห้องไห้ บ่เศร้า
พลอย เรารู้เรื่องที่ซันอ่ะมาว่าแกแล้วนะแกโอเคปะเนี่ย
ก็ โอเคแหละ
อืมไอซันอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแกอย่าไปสนใจเลย เรามีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ กินแล้วก็ยิ้มเยอะๆนะอย่าเศร้าเลย
อีดอก
ขอบคุณนะ
แกอย่าดิมันฟิน
งั้น
เจ็บใจโมเมนต์เกินอีดอก
ไปกินน้ำแข็งใสกันป่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ได้ดีกำลังหิวเลย
ไปกัน
เขินอี อุ๊ย
งานคอนเสิร์ตโรงเรียน
มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเอาอะไรวะนาฬิกาไม่มี หนู โทรตามแฟนหนูมาหน่อยนะมันสองนาทีนะอีกสองนาทีจะขึ้นแล้วว่าเร็วๆลูก
พี่ซันโทรตามนี้เออโทรดิ
เร็วๆเร็วๆได้เรื่องปะ
ตอบไม่ได้เลยจาน
คนเนี้ย ที่หนึ่งเลยเรื่องอย่างเนี้ยอ่างั้นฉันถามคนผู้ชมดีกว่าว่าเห็นพี่ซันกันไหมคะ
ไม่ ค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ อ่ะหนู พี่ว่าหนูต้องขึ้นแล้วแหละ
หนูอะคะ
อืมขึ้นเลยคนเดียวทำเลยลูกทำเพื่อครูหน่อยนะ ทำเพื่อครูหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
โอเค อ่ะทุกคนไลน์เร็วเลยค่ะเหลือหนึ่งนาทีแล้วเร็วๆ standby อย่างที่สองไว้นะคะ ลูกนะ เอาเลยเริ่ม three two one ว้ายลูกสาวเก่งมากดีเลิศบรรยายปังมากพี่นัท
ใครอ่ะ
เก่ง
ที่นัดไหนอะ
ดีแล้ว เพื่อนๆเขาชอบแน่นอนทำดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวครูไปกันแล้วพอดีว่านัดผู้ชายในบีบีไว้
แรงมาก
ไปเดี๋ยวลูก เออเดี๋ยวมีนัดอีกด้วย
จริงเหรอ เป็นไงบ้างอะ
ทำไมโซให้มันขึ้นร้องคนเดียวอ่ะ
ก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดอ่ะเนี่ยกี่โมงแล้ว ไม่งั้นใครจะร้องแทน
ทำไมโซต้องขึ้นเสียงใส่เราด้วยอ่ะเพราะมันใช่ปะพอยีนี่ใช่ปะที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ยนี่แกอยากเด่นเหรอแกอยากดังเหรอแกทำยังไงก็ซอก็ไม่ชอบแกหรอกคิดดูสารลูกตัวเองบ้างดิซอถ้าเกิดให้มันร้องอ่ะไม่จำเป็นต้องมีเราก็ได้นะ
ทำไมพูดแบบนี้วะ แยกแยะหน่อยดีอย่าผ่านได้ปะ
เราไม่ได้ผ่านแกดูตัวเองยังอ่ะก่อนจะเป็นนักร้องอ่ะ ตัวเองก็ไม่ได้ตรง beauty standard หรือตรงอะไรเลย สวยก็ไม่สวยแกทำยังไงซอก็ไม่ชอบหรอก ถ้าแกอยากร้องนะก็เชิญซอถ้ามันอยู่เราไม่อยู่
เราก็ดี
ซัน
ไม่พลอย
ชอบที่รู้เรื่อง
เป็นไรทำไมไม่ยิ้มเลย
หรือว่าเราไม่สวยซอถึงไม่ชอบเราสักทีอ่ะ
หัวนึกคิดอะไรแบบนี้อีกแล้ว บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาตัวเองไปวัดค่ากับใคร ฟังเนี้ย
ฟังอยู่ตีอยู่นั่นแหละ
มันก็เหมือนลูกอะดูดิเถียงจังเลย มันไม่มีใครสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ขี้เหร่ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ไหม
อืม
รู้สึกดีขึ้นบางอย่าง
ก็จริงของแกอ่ะ ขอบคุณนะ
ไปซ้อมดนตรีต่อไหมน่ะ
เออ เดี๋ยวไปซ้อมดนตรีต่ออ่ะ ไว้เจอกัน
ยิ้มก่อน ไปแล้ว
เออ บ๊ายบาย
ณ ห้องดนตรี
เย้
พลอยเมื่อวานแกเป็นไรมากหรือเปล่า เราเห็นแกวิ่งออกไปเลยอะโอเคปะเนี่ย
ไม่เป็นไรมากหรอก เราดีขึ้นเยอะแล้ว
แน่ใจนะ มีอะไรก็บอกเราได้นะ
นักเรียนเคารพคุณครู นักเรียนเคารพคุณครู
Good afternoon teacher.
เฮ้ย ดนตรี ครูเป็นคนสอนดนตรีนี่นี่เออ เอาไง
คู่เหมือนเงาะป่าเลย
โอ้โห เอาล่ะ ครูมีเรื่องจะมาบอก หนูหนูจำงานคอนเสิร์ตได้ไหมคะ ครูได้รับคำชมมาจากผอค่ะตบมือค่ะ
อุ้ยหิวอ่ะ เลิศเวอร์ไม่ไหวอีดอก
รอเล่น
เอา
มาเรื่องที่สอง ครูอยากจะบอกว่าซันออกจากวงแล้วค่ะตบมือค่ะ
อ้าว
เรื่องนี้เศร้าเรื่องนี้เศร้า โอเคครูสวยจบ
เอา
อ่านี่
ฮะ
ต่อไป หนูพลอยหนูจะต้องเหนื่อยหน่อยแล้วนะนะเข้าใจไหม เพราะว่ามันมีงานอีกงานสุดท้ายเป็นงานปัจฉิมแล้วคราวเนี้ยพวกเราอ่ะต้องไปเล่นให้กับ พี่ๆมหก เอาตอนนี้มหกนี่หว่าอ๋อโอเคเล่นกันอย่างนี้นะคะ
เอา
โอเคนะ
ได้
วันนี้ไม่มีซ้อม โอเค นักเรียนเคารพคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกลียดมันมาก
นี่กลับหรือเปล่า
ยังไหนๆวันนี้ก็ไม่มีเสาแล้ว ไปกินน้ำแข็งใสกันป่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เอาดิพูดแล้วนะจะกินให้หมดตูดเลย
มาเหอะไอ้บัวป่าอยู่แล้ว
เยอะป่าเว้ย
ณ ห้องของพลอย
เอาแล้วมันมีคน
แหม วันนี้อารมณ์ดีชนะ มีแฟนหรือเปล่าเราอ่ะ
อะไรฟงแฟนอะไรเพื่อเลี้ยงข้าวต่างหากเป็นผู้หญิงแหละ
อีน้ำหนึ่งเลี้ยงข้าวยังไม่เห็นมีความสุขขนาดนี้เลย
พูดมากกว่าไปนอนเลยไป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 
บอกกับพ่อด้วย
หรือว่าเรา คิดกับโบเกินเพื่อนจริงๆวะ ทำไมใจมันเต้นแรงแบบนี้ แล้วซออ่ะ จำไว้ว่าเราชอบซอ ไว้
งานปัจฉิม
พลอย แกหลบหน้าเราทำไมเนี่ย
ก็เราไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวคุยกับเราก่อนดิ แกเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอีกอ่ะ
หลบหน้าเราทำไมอ่ะ
ก็แกอ่ะเลิกทำตัวติดเราได้ปะรำคาญอ่ะ
เราทำให้แกอึดอัดขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นเราขอโทษนะ
ทำไมรู้สึกแย่ที่พูดแบบนั้นออกไปวะ
เก้า เป็นไง
หรือว่าเราชอบโบจริงๆ ซอก็ชอบ โบก็ชอบ เอาไงดีวะ ช่างแม่งแหละ โบ คือเมื่อกี้ที่เราพูดไปอ่ะ เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราก็ขอโทษเหมือนกันที่ทำให้แกอึดอัดอะ
ไม่ใช่แบบนั้น คือเรา เราเข้าใจ
เข้าไปใกล้เธอ
เราคิดกับแกมากกว่าเพื่อนอ่ะ
แกว่าไงนะ ล้อเล่นปะเนี่ย
เปล่าเรา เราชอบโบนะ
เราก็ชอบแกเหมือนกัน ตั้งแต่แกเข้าชมรมมาแรกๆแล้วอ่ะ พลอย
ฮะ
งั้น เป็นแฟนกันป่ะ
ทุกคนว่าไง
เป็นเลย เป็นเท่านั้นค่ะ ว้า จบยัง
บอกให้ได้รับรู้ความในใจ เธอบอกเธอว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนคนไทย
ค่ะ เรื่อง Different นะคะ จะไม่สมบูรณ์เลยถ้าขาดทีมงานเหล่านี้ เบื้องหลังนะคะ นางสาวชลดาช่างเรืองกุล นางสาวศศิวิมลตาทิพย์ นางสาวสุวราเพียรศิลา นางสาววริศราแสงระวี นายสุภกรก่อสูงเนิน นายสุภักดิ์หอแว่น นางสาวชาลิสาสุขสกุลพัฒนัส นางสาวอลิสาโชติมงคล นางสาวปริชาติสุดใจ และนักแสดงนะคะ นางสาวทิติมาเขียวเพชรบุรี รับบทเป็นหนึ่ง นางสาวนายณัฐสิทธิ์ศรีแก้ว รับบทเป็นซอ นางสาวกนกกรศิลบุญ รับบทเป็นพลอย นายธเนศเลืองกัน รับบทเป็นครู นางสาวชนทิชาคำปิว รับบทเป็นคนในวง นางสาวศิรดาศรีวิไล รับบทเป็นโบ นางสาวพิจิตาสิงห์ท้วม รับบทเป็นสัน นายสรวิทย์ปทุมสูตร รับบทเป็นพ่อของพลอย ผู้แต่งบทละครนะคะ นางสาวอาริยพรรักงาม และนางสาวจุฑามณีสิงห์เรือง ผู้กำผู้ช่วยผู้กำกับนะคะ นายภูวริศศรีเพชร ผู้กำกับ นางสาวภูริชยาจันลา และสุดท้ายนะคะ ดิฉันนางสาวพนิดานันทากาลีเป็นพิธีกรนะคะ ขอขอบคุณผู้อำนวยการผลิตครูเมธิตาชัยมา ครูสราวุธชาจังหวัด และละครเรื่องนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดผู้ชมทุกท่าน พวกเรามหกทับหกขอขอบคุณค่ะ
มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ สามสองหนึ่ง รูปนะครับ เก็บผ้าด้วย
สองหนึ่ง โอเคครับ
น้องๆอย่าเพิ่งออกนะคะ มีแจกลูกอมสำหรับผู้ชม